นางเอกละครจักรๆวงศ์ๆขึ้นแท่นคุณแม่ป้ายแดงคลอดลูกคนแรกแล้ว ขอแสดงความยินดีกับคุณแม่ป้ายแดงคนสวย เดียร์ ปริษา ที่วันนี้ได้กำเนิดทายาทคนแรกเป็นเพศหญิง พร้อมตั้งชื่อว่าน้องบีน่า ชุณหเสนี โดยระบุว่า Welcome to the world my baby girl หนูชื่อบีน่า ชุณหเสนี แปลว่าผู้หญิงฉลาด หนูเกิดวันและเดือนเดียวกันกับป๊า ได้ฤกษ์คลอดมาวันนี้มีแต่คนบอกน่าจะออกก่อน แต่ในที่สุดก็มาตามฤกษ์เป๊ะ มีดีใจที่สุด ขอบคุณที่เกิดมาเป็นลูกของมีกับป๊าป๊านะคะ Happy Birthday ป๊าป๊าด้วยนะคะ ปีนี้น้องให้ของขวัญชิ้นใหญ่เลยแก้มปริแล้ว ก่อนหน้านี้เดียร์ ปริษาเคยโพสต์ว่าจะมีน้องประสบความสำเร็จไม่ง่ายอย่างที่คิด ผ่านความทุกข์ยากลำบากมานับไม่ถ้วน แฮชแท็ก บันทึกกว่าจะมีเบบีเริ่มตั้งแต่ก่อนท้องไม่ง่ายเลย ผ่านการทำ ICSI มา 4 รอบ ไม่นับกับเคยฝากไข่ไว้ตั้งแต่อายุ 36 รวมกระตุ้นไข่ไป 5 รอบ ได้ไข่มาทั้งหมด100กว่าใบ แต่กว่าจะได้ตัวอ่อนที่โครโมโซมปกติทำเอาเสียน้ำตาไปหลายปี๊บ ได้ตัวอ่อนปกติมาก็ต้องมาลุ้นกันตอนฝังอีก รอบแรกฝังไปติดแต่อยู่ดีๆน้องก็หายไป เพราะความเครียดเดียเองทำให้มีผล เลยต้องทำใจหลายเดือนกว่าจะยอมใส่รอบสอง รอบนี้ตัดทุกอย่างทิ้งทุกอย่างไม่คิดเรื่องใดทั้งสิ้น ใครมา toxic ก็ตัดออกหมด ถึงได้หัวใจดวงน้อยๆดวงนี้มาอยู่ในท้องแม่ อยากขอบคุณคนที่มีส่วนร่วมในการช่วยครอบครัวของเรา อาจารย์พิทักษ์ น้องอ้อพยาบาลที่คอยประสานงานช่วยเหลือมาตลอด ครูก้อยที่ช่วยให้คำแนะนำเรื่องการทาน บุ้งพี่เวฟที่ช่วยพาไปตรวจดวงว่าควรใส่ตัวไหนก่อน คือเอาหมดทั้งศาสตร์และศิลป์ผ่านมาหมดค่ะ เดียอยากแนะนำและให้กำลังใจผู้ที่มีบุตรยากทุกคน ควรดูแลเรื่องการกิน การนอน การออกกำลังกาย ช่วยให้เลือดลมหมุนเวียน มีหมอที่ละเอียดดูแลเรา แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือห้ามเครียด และสิ่งสำคัญอีกเรื่องคือห้ามมองข้ามคือผลน้ำเชื้อของสามีด้วยนะคะ แม้พลาดมาแล้ว แต่ทั้งหมดทั้งมวลสิ่งที่จะประสบความสำเร็จได้คือเลือดนักสู้ค่ะ ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจาก entertaintinie.com ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวกอสซิปดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Daragossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ